ว่าการที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานรู้สึกว่าเป็นกิจที่ทำได้ยากมากจะต้องสละโลกออกบวชไปอยู่ในป่าบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาอย่างเคร่งครัดซึ่งน้อยคนจะกระทำได้สำหรับฆราวาสที่จะต้องอยู่ครองเรือนมีภาระหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวจะปฏิบัติอย่างไรจึงจะมีโอกาสได้ลิ้มรสพระธรรมหรือพระนิพพานอันมีความสุขที่เป็นอมตะบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับในอังคุตตรนิกายหน้าที่338เนี่ยพระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้แล้วโดยมีใจความว่า
สาวกของพระอริยเจ้าในศาสนานี้ย่อมจะพิจารณาเห็นว่าเราปรารถนาชีวิตไม่คิดอยากตายปรารถนาแต่ความสุขสบายเกลียดนายต่อความทุกข์บุคคลใดจะพึงปลงเราเสียจากชีวิตข้อนั้นก็ไม่พึงเป็นที่รักใคร่ชอบใจของเราเลยก็แลถ้าเราจะพึงปลงผู้อื่นเสียจากชีวิตถึงข้อนั้นก็จะไม่เป็นที่รักใคร่ชอบใจของผู้อื่นธรรมอันใดที่ไม่เป็นธรรมที่รักใคร่ชอบใจของเราธรรมอันนั้นก็ไม่เป็นที่รักใคร่ชอบใจของคนอื่นเช่นกันเมื่อพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนก็งดเว้นเสียจากปาณาติบาตแล้วชักชวนผู้อื่นให้งดเว้นเสียจากปาณาติบาตและกล่าวพรรณนาถึงคุณของการเว้นจากปาณาติบาตบุคคลใดจะพึงถือเอาสิ่งของที่เราไม่ให้ซึ่งนับว่าเป็นขโมยข้อนั้นก็ไม่เป็นที่พึงเป็นที่รักใคร่ชอบใจของเราเลยก็แลเราจะถือเอาสิ่งของผู้อื่นที่เขาไม่ได้ให้ถึงข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักใคร่ชอบใจของผู้อื่นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนก็เว้นเสียจากอทินนาทานและชักชวนผู้อื่นให้เว้นเสียจากอทินนาทานพร้อมกับกล่าวพรรณนาถึงคุณแห่งการงดเว้นจากอทินนาทานนั้นบุคคลใดจะประพฤติละเมิดในภรรยาของเราข้อนั้นไม่ถึงเราก็ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจของเราเลยก็แลถ้าเราจะประพฤติละเมิดในภรรยาของผู้อื่นข้อนั้นก็ไม่เป็นที่พึงใจรักใคร่พอใจของคนอื่นเช่นกันเมื่อพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนก็เว้นเสียจากกาเมสุมิจฉาจารและชักชวนผู้อื่นให้เว้นเสียจากกาเมสุมิจฉาจารพร้อมทั้งพรรณนาคุณของการเว้นจากสุมิจฉาจารบุคคลใดจะพึงทำลายประโยชน์ของเราเสียด้วยการพูดปดข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักใคร่พอใจของเราเลยก็แล ถ้าเราจะพึงทำลายประโยชน์ของผู้อื่นด้วยการพูดปดข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักใคร่ชอบใจของผู้อื่นเช่นกันเมื่อพิจารณาเห็นดังนี้แล้วก็งดเว้นเสียจากการพูดปดและชักชวนผู้อื่นให้เว้นจากการพูดปดพร้อมกล่าวพรรณนาคุณของการพูดจริงของการพูดความจริงไม่พูดเท็จไม่พูดปดบุคคลใดจะพึงทำให้เราแตกจากมิตรสหายด้วยการกล่าวส่อเสียดข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักชอบใจของเราเลยก็แลถ้าเราจะพึงทำให้ผู้อื่นแตกจากมิตรด้วยการกล่าวส่อเสียดข้อนั้นก็จะไม่เป็นที่รักใคร่ชอบใจของผู้อื่นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วตนก็เว้นเสียจากการกล่าวส่อเสียดและชักชวนผู้อื่นให้เว้นจากงดจากการกล่าวส่อเสียดและกล่าวพรรณนาสาธยายถึงคุณของการกล่าวต่อส่อเสียดบุคคลใดจะพึงร้องเรียกเราด้วยคำหยาบข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักใคร่ชอบใจของเราเลยและเราเองจะเรียกร้องคนอื่นหรือร้องเรียกคนอื่นด้วยคำหยาบนั้นเล่าข้อนั้นก็ไม่เป็นที่รักชอบใจของคนอื่นเช่นกันเมื่อพิจารณาเห็นดังนี้แล้วก็งดเว้นเสียจากการกล่าวคำหยาบและชักชวนให้ผู้อื่นเลิกละคำหยาบคายและกล่าวพรรณนาถึงคุณที่เว้นจากการกล่าวคำหยาบนั้นบุคคลใดจะพึงร้องเรียกเราด้วยการกล่าววาจาที่ปราศจากประโยชน์ข้อนั้นเราก็ไม่ชอบถ้าเราจะพูดวาจาที่ไม่มีประโยชน์ต่อคนอื่นเขาก็ไม่ชอบเช่นกันก็แลเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะงดเว้นจากการพูดสิ่งที่หาประโยชน์มิได้และชักชวนให้คนอื่นพูดในสิ่งที่มีประโยชน์ไม่พูดในสิ่งที่หาประโยชน์มิได้และพรรณนาถึงคุณของการเว้นจากการกล่าววาจาที่ไร้สาระไม่มีประโยชน์นั้นสาวกของพระอริยเจ้านั้นประกอบด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าไม่หวั่นไหวประกอบด้วยความเลื่อมใสในพระธรรมไม่หวั่นไหวประกอบด้วยความเลื่อมใสมั่นในพระสงฆ์ไม่หวั่นไหวประกอบด้วยศีลทั้งหลายอันพระอริยเจ้ารักใคร่ไม่ให้ขาดไม่ให้เป็นท่อนไม่ให้ด่างพร้อยเป็นไปอันผู้รู้สรรเสริญอันตัณหาและทิฏฐิครอบงำไม่ได้เป็นไปเพื่อสมาธิเมื่อใดสาวกของพระอริยเจ้าประกอบด้วยสัจธรรมความชอบเหล่านี้แล้วก็จะพึงพยากรณ์ได้โดยตนเองว่า เรามีนรกสิ้นแล้ว ปิดประตูนรกแล้ว เรามีกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยอบายทุคติวินิบาตสิ้นแล้ว ปิดประตูเดรัจฉานเปรตวิสัยอบายทุคติวินิบาตแล้ว เราเป็นผู้ถึงต้นกระแสแห่งพระนิพพานแล้ว ไม่มีทางที่จะตกไปในอบายทั้งสี่อย่างแน่นอน เป็นผู้เที่ยงต่อพระนิพพาน เป็นผู้มีอันจะได้ตรัสรู้ในเบื้องหน้าเป็นแน่
นี่เป็นคำสอนเป็นคำแนะนำจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าที่เล่ามาในพระไตรปิฎกในสังยุตตนิกายมหาวรรคนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้ฟังแล้วก็จงแน่แน่วและเข้าใจเถิดว่าแม้จะเป็นฆราวาสถ้ามีศีลบริสุทธิ์ถ้ามีสมาธิกระทำอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าปิดอบายและก็มุ่งหน้าตรงสู่พระนิพพานเช่นเดียวกัน